นี่นะครับ กล่อง A นะฮะ คือกล่องที่เบรกที่ สามสิบเจ็ด นะครับผม ส่วนเบรกที่ สามสิบแปด จะเป็นกล่อง B นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่า มา ลุยนะฮะ โอเค นับซองกันก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะฮะ ครบนะครับผม Yellow Green อาร์ ซี นะ Green Yellow อาร์ ซี นะฮะ เรามาเปิดใบหลังก่อนนะฮะ Green Yellow อาร์ ซี เป็น Liverpool Liverpool อาร์ ซี เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ฮาวิเอเลียต นั่นไง ฮาวิเอเลียต นะฮะ มาซองแรกก็มาแล้วนะฮะ ฮาวิเอเลียต นะฮะ Green Yellow นะ ไม่รันนะครับผม อันนี้ไม่รันนะฮะ และเป็น red ทีมสีน้ำเงินนะฮะ red สีน้ำเงิน เป็นไบรตันนะครับผม ไบรตันนะ เป็นลุยส์ดังนะครับ รันไหมเอ่ย รันทับร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ เป็น blue ทีมสีเหลือง วูฟนะครับผม วูฟเป็น เป็น อาร์ ซี นะฮะ รันทับสามสี่ศูนย์นะ อย่างไกลนะ สามสี่ศูนย์ สีเหลือง สีเหลืองไม่วัตฟอร์ดก็วูฟนะ อ๋อ นอริช นอริชซิตี้นะครับผม เป็น แบนดอนวิลเลียมนะฮะ นี่นะครับผม แบนดอนวิลเลียมทับสี่สิบเก้านะ เบอร์ยี่สิบทับสี่สิบเก้านะครับผม blue run นะครับ ทีมสีแดงนะฮะ เป็น run นะ run ทีมสีแดงเป็นแมนยูนะครับผม แมนยูนะ เป็นแมนยูนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมว่าค่อยๆรุ้น หัวมา ซี อาร์ เซเว่น นะครับผม เป็นรันของคริสเตียโนโรนัลโดนะ แต่ว่า สามสี่ศูนย์ นะฮะ เจ็ดสิบสามทับสามสี่ศูนย์ นะฮะ เป็นพี่โดเรานะครับผม ใบนี้น่าจะเป็น หน้า โอ้โห เฮ้ย เอ้า flashback ลายเซ็นออก เฉย ไม่กลับหัว ไอ้ไม่กลับด้านอ่ะ ซาซาบาเลต้านะครับผมของแมนซิตี้นะฮะ และบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ออกเฉย ไม่กลับไม่กลับด้านนะฮะ อยู่ๆก็ออกซะงั้น นี่นะครับผมของแมนซิตี้นะครับ ต่อมาเป็น โอ้โห โอ้โห เวสต์แฮมนะฮะ เวสต์แฮมนะ เวสต์แฮมเป็นเครสเวลนะครับผม อารอนเครสเวลทับเก้าสิบเก้านะฮะ สี่สิบเก้าทับ เก้าสิบเก้านะครับ ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเป็นฮาวิเอเลียต คุณพระ <laughs> คุณพระคุณเจ้า สามสี่ศูนย์ รันสูงแต่คุ้มไปแล้ว คุ้มไปอีก spot แล้วนะฮะ ทีม ทีมแดงอีกแล้วนะฮะ มาเป็นทีมแดงอีกแล้วนะ แมนยูที่โห อย่าบอกนะ ซี อาร์ เซเว่น หรือเปล่าคุณสุพจน์ อย่าบอกนะ อย่า ไม่ใช่แล้วฮะ ไม่ใช่ ซี อาร์ เซเว่น นะ เป็น ดี เค อาร์ นะครับผม แมนยูนะฮะ เป็น ดี เค อาร์ นะฮะ รันทับ สี่สิบเก้า นะ เบอร์ ยี่สิบหก ทับ สี่สิบเก้า นะครับ และอันนี้เป็นสีน้ำเงินบ้างแล้วนะฮะ ทีมน้ำเงิน เชล อ๋อ เลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้ นะครับผม เลสเตอร์ซิตี้ เป็นโฟฟาน่านะฮะ คุณคิดซ่าอย่าเพิ่งไปนอนนะ <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็นยังเหลือตั้งหลายซองนะฮะ <coughs> ใบรันสีน้ำน้ำเงิน ใช่ น้ำเงินออกดำนะ เชลซี ขอให้เป็นแบบเมาส์พูลิสิต ไคฮาแวตนะฮะ เป็นจอร์จินโญ่นะครับ รันทับ สามสี่ศูนย์ นะฮะ จอร์จินโญ่นะ เบอร์ สามสิบเจ็ด นะครับ สีแดงนะครับผม รัน สีแดงนะ เป็น เซานะครับผม เซาแทมตันนะฮะ เซาแทมตัน เป็นวอลคอตนะฮะ เก้าสิบเก้า นะครับผม เป็น เอ่อ หกสิบเจ็ด ทับ เก้าสิบเก้า นะครับ อืม เป็นลายเซ็นธรรมดานะฮะ ไม่รันนะครับ เฮ้ย แนวนอน แนวนอนเหรอ แนวนอนใช่ไหม ลายเซ็นแนวนอน น่าจะรีเจนนะฮะ โอ้โห ชื่อมาแล้ว โอ้ เป็นใบคู่นะ เวสต์แฮม ใบคู่นะฮะ ยินดีด้วยนะครับผม ดูออลนะ เป็นโทมัสซูเชกนะฮะ กับคูฟาวนะครับ ยินดีด้วยนะฮะ ยินดีด้วยเลยนะครับผม เป็นลายเซ็นคู่นะฮะ เวสต์แฮม แม่ เป็น ยี่สิบ นะฮะ เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ เบอร์หนึ่งทับยี่สิบนะ โอ้โห แม่สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง